ตอนนี้นะครับรถเร็วขบวนที่หนึ่งเจ็ดสอง กำลังจะผ่านเครื่องกั้น ทางด้านใต้นะครับ ของสถานีบ้านโป่ง รถเร็วที่หนึ่งเจ็ดสองนะครับต้นทาง สุไหงโกลกปลายทางกรุงเทพ กำลังจะเข้าจอดที่สถานีบ้านโป่งนะครับ วันนี้ทำขบวนโดย Hitachi สี่ห้าศูนย์ห้านะครับ สี่ห้าศูนย์เก้าครับ ทำขบวนโดย Hitachi สี่ห้าศูนย์เก้านะครับ กำลังเข้าจอดที่สถานีบ้านโป่งนะครับวันนี้ทำขบวนโดย Hitachi สี่ห้าศูนย์เก้านะครับ เมื่อกี้แสงมันแยงตานะครับก็เลย มองเห็นไม่ชัดนะครับ Hitachi สี่ห้าศูนย์เก้านะครับทำขบวนรถเร็วที่หนึ่งเจ็ดสอง นะครับต้นทาง สุไหงโกลกปลายทางกรุงเทพครับจอดบ้านโป่งนะครับ